อันนี้คือชุดที่พี่จะได้นะครับผม คือมีตัวเครื่อง มีตัวเครื่องนะครับผม ตัวเครื่อง แล้วก็มีแบต เนี่ยแบตของตัวนี้มันจะแยกกับของตัวเครื่องนะครับ แบตปั๊ม แล้วก็แบตตัวเครื่อง2ก้อนนะครับผม นี่แบตใหม่ แล้วก็จะเป็นรีโมทนะครับ แล้วก็จะเป็นตัววัดแบต แล้วก็ที่ชาร์จนะครับ แล้วก็จะมี ก้าน คือใส่ตรงนี้นะครับผม ก้านฉีดยานะครับ ก้านพ่น นี่นะครับ ก็จะใส่แบบนี้นะครับ เสียบเข้าไปแล้วก็ต่อสายยางตรงนี้ก็คือใช้ได้เลยนะครับผม เสียบสองฝั่งนะครับ นี่อันนี้ฝั่งนู้น นี่นะครับ ก็ชุดพร้อมบินครับพี่